การเดินทางสะดวกสบายเพื่อถวายความเคารพในพระบรมศพ ในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ขสมก ได้จัดให้บริการ Shuttle Bus รถโดยสารฟรีจำนวน สิบสี่ เส้นทาง เพื่ออำนวยความสะดวก ให้ประชาชนในการเดินทางไปสนามหลวง เพื่อเข้าร่วมพิธีสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงแต่ที่น่าสนใจคือการจัดเส้นทางเหล่านี้ ไม่ได้เพียงแค่เป็นการบริการทั่วไป แต่ยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีโอกาสเข้าร่วมพิธีสำคัญครั้งนี้อย่างทั่วถึงและปลอดภัย แล้วทำไมขสมกถึงต้องจัด Shuttle Bus ฟรีถึง สิบสี่ เส้นทาง คำตอบคือเพื่อให้ประชาชนทุกคนมีโอกาสเข้าร่วมพิธีสักการะพระบรมศพได้อย่างสะดวกสบาย โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางนอกจากนี้ยังมีเส้นทางปกติที่ผ่านสนามหลวงอีก สิบแปด เส้นทาง ซึ่งช่วยให้ประชาชนมีตัวเลือกในการเดินทางมากขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่คนใช้บริการบางส่วนอาจพลาดการจัด Shuttle Bus ฟรีเหล่านี้ จะให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปด ถึง ยี่สิบ นาฬิกาหรือจนกว่าจะส่งประชาชนออกจากพื้นที่หมด ซึ่งหมายความว่าประชาชนสามารถวางแผนการเดินทางได้ล่วงหน้า โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเวลานอกจากนี้ยังมีการระบุหมายเลข เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สิบสี่ ในการเลือกใช้บริการเช่น เอ็ม หนึ่ง รถไฟฟ้าสถานีท่าพระสนามหลวง เอ็ม สอง รถไฟฟ้าสถานีสนามไซสนามหลวง เอ็ม สาม รถไฟฟ้าสถานีสามยอดสนามหลวง และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการร่วมมือของผู้ประกอบการรถแท็กซี่ และจักรยานยนต์ รับจ้างในการไม่เรียกเก็บค่าโดยสารเกินจริง ซึ่งช่วยให้ประชาชนมั่นใจได้ว่า จะได้รับการบริการที่ยุติธรรม และปลอดภัย หากพบการกระทำผิดสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คำถามสำคัญที่เราควรถามตัวเองคือการจัด Shuttle Bus ฟรีเหล่านี้ จะช่วยเพิ่มโอกาส ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในพิธีสำคัญครั้งนี้มากน้อยเพียงใด และว่าการร่วมมือของภาครัฐ และเอกชนครั้งนี้จะเป็นแบบอย่างสำหรับการจัดพิธีสำคัญในอนาคตหรือไม่ ขอให้ทุกคนมีโอกาสเข้าร่วมพิธีสักการะพระบรมศพอย่างสะดวกสบายและปลอดภัย